นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าพร้อมด้วยนายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเข้าพบคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลดุสิตตามหมายเรียกผู้ต้องหาคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามที่นายเทพมนตรีลิ้มปพยอมได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้โดยบรรยากาศที่หน้าสน.หลังรองศาสตราจารย์ดรปิยบุตรเดินทางมาถึงประชาชนบางส่วนที่มารอให้กำลังใจได้ตรงเข้าสวมกอดและมอบดอกไม้กุหลาบสีแดงให้ขณะที่ตำรวจได้วางกำลังและแผงรั้วเหล็กปิดกั้นสะพานข้ามคลองเปรมประชากรทางเข้าสน.โดยนายปิยบุตรได้เดินเข้าไปพูดคุยสอบถามกับตำรวจว่าสน.นี้เป็นของประชาชนหรือเปล่าทำไมต้องปิดกั้นขนาดนี้ทางนี้มีกลุ่มบุคคลที่มีอุดมการณ์และแนวคิดคล้ายกันได้เดินทางมาสังเกตการณ์เข้าพบกับพนักงานสอบสวนของนายปิยบุตรทางนี้ด้วยอาทินายชัชวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนายรังสิมันต์โรมนางสาวเบญจาแสงจันทร์นายอมรัตน์โชติประมิตรกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลล่าสุดนายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความประจำศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนระบุว่านายปิยบุตรไม่โดนควบคุมตัวเพราะมาพบพนักงานสอบสวนด้วยตัวเองและไม่มีการออกหมายจับแต่ข้อสังเกตในฐานะทนายความเรามาพบตามนัดพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจควบคุมตัวแต่พลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้วางเงื่อนไขไว้ต้องมารายงานตัวทุกเจ็ดวันเพื่อไม่ให้พนักงานสอบสวนลำบากใจเราก็ทำตามแต่ที่ผิดปกติเราก็เป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหาเป็นเคสที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน